ว่าการทำเกษตรเราจากต้นน้ำ กลางน้ำและก็ปลายน้ำนะครับ เราทำกันหลายๆอย่าง อาจจะปันหรือแต่ว่าจุดตรงนี้ผมตั้งใจไว้ว่าต่อไป เราจะเป็นครัวของอำเภอป่าบอนให้ได้ เราจะทำเป็นอาหารปลอดสารพิษให้ได้นะครับ ซึ่งการทำเกษตรเนี่ยดีนะครับ ดีตรงไหนที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาความมั่นคงจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือเบียร์นะครับ มันคืออาหาร
ต่อเลยนะครับผม กะพรพนมจันทรเทพนะครับก็อนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับท่านจ่าพลนะครับ แล้วท่านกลุ่มเกษตรนกน่านนะครับท่าน หลายๆท่านนะครับวันนี้ที่มานะครับก็อภัยที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อได้หมดนะครับ ก็รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งกับก็โทษนะครับกะ ผมนี่ลูกชาวนานี่จริงจริงบ้านพอเดิมอยู่กงล่า พอปลูกยาบ้านนะครับแกทำสวนยาง นะครับพอเติบขึ้นก็พอก็ยังทำสวนยางนี่แต่ว่าให้ลูกมาอยู่ในเมืองอยู่ที่ทำนานซึ่งแม่ก็ทำนานี่ นะครับทำนาพอทำนาเสร็จก็ทำ สวนเงาะนะครับทำสวนทำสวนทำนาทำไร่นะครับอยู่กับการเกษตรตลอดนะครับแม่ก็สอนนะครับ นี่พอมาในเห็นสวนจ่าพลนะครับผมหลักมาเยี่ยมทิ้งเลยจ่าพลว่าเคยยกมาเที่ยวแล้วผมมาเล่นี่ต้องลงแกทำจริงนะครับผมมาเล่สวนของแกนี่มีความหลมลื่นนะครับ ผมเห็นนะครับแกไม่ตากหญ้าเลยผมคิดถึงในหลวงเลยแกสอนไว้สิ่งหนึ่งให้เราเลี้ยงดิน ให้ดินเลี้ยงพืช นะครับสำคัญแกสอนถ้าเราเลี้ยงดินได้นะครับ ดินมันก็เลี้ยงพืชอยู่เองนะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับที่พอล่วงเหล่าซ้อนซึ่งพอมาเล่การรวมกลุ่มปันนี้แล้วนะครับดีใจจังนี่ เพราะว่าการทำเกษตรปัจจุบันนี่ ถ้าไม่กบเผือนไม่กบทีมงานนะครับองค์ความรู้ไม่มี โลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เมื่อเราก้าวเดินตามรอยปอนี่ครับเป็นด้วยเลยจากบนปอแค่ท่อนมันเลยแต่เราทำไม่ทำเท่านั้น นะครับถ้าเราไม่มารวมกลุ่มนี่พอแค่ว่าอย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วซึ่งอีโลหรือนะครับทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะมันก็โลเกนั้น ไอ้ทำเป็นขึงแก้ว นะครับไอ้ความรู้ที่มีถ้าเราทำตัวว่าเราฉันไม่รู้ไม่รับรู้โลกมันเปลี่ยนเทคโนโลยีอะไรต่างๆนะครับความรู้ของเพื่อนนี่เอามาใช้ไว้จ้ะ นะครับ เราไม่ต้องไปเรียนรู้มาจากคนแกซ่อนแล้วนะครับกลุ่มเกษตรนุกน่านซ่อนเลยคนนี้ซ่อนเราไม่ต้องไปทดลองกันเลย นะครับ ซึ่งเราสบาย ซึ่งเด็กนักว่านั้นพอซ่อนเราแต่ว่าทำตัวเป็นไม่ห้าความรู้ไหมนะครับปัจจุบันเมื่อว่าแก้วน้ำแต่ว่า ความอยู่กลางใต้พ้นนะ ผมความรู้กับความอยู่กลางใต้พ้นพ้นที่ตกต่างวันกลางคืนมันก็ไม่ไม่เต็มนะครับการทำปัจจุบันนี้ครับไล่เรื่องการเกษตรนี่